มันป้อนข้าวเหนียวดิ
มันกินข้าวเหนียวก็เอาข้าวเจ้า
อืม ที่จริงต้องข้าวเจ้า เด็กน้อยมันอันนั้น
เออ
ท้องมันอืด
เอาวิกทางมัน
เก่งเก่งโอ้ อันบ่ท่าอีกอันนึงหั่นนะเนาะท่าอันที่ท้องอืดหั่นเนาะ
เออ มาหาหิง
อ่ะกินน้ำนี่นี่นะ
มันซ้ำนี่กระทาก็ได้อยู่มาหาหิง
อืมมหาหิง
จานแล้วมันก็ตดออกขี้ออก
เออ บอกมันเป็นอันขี้อันนั้น ขี้แข็งออกก่อนขี้ เหลวหั่นนะ
เออฮู้ นั่นน่ะมันบ่
อืม no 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 ไม่ต้องยืนเลย
มันเป็นชื่อ
อ้าวกินน้ำ
เป็นหนึ่งโทรมา
กินน้ำกินน้ำครับ บอกพี่มากินข้าวเร็ว อืม no no พี่กินน้ำเหรอให้พี่กินน้ำเหรอ หืม
นะ
อืมกินน้ำมั้ง
เออเออ
เก่งเก่ง no no ชอบกินวิตามินซีเหรอลูก อันนี้เปื้อนหมดเหรอ
นั่นเป็นอย่างนั้น
โอ้ no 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 ไปเททำไมล่ะ มามาแม่แอมเทน้ำให้เทน้ำให้ อ่ะตักกินตักกินก่อน ตักกินก่อนเร็วตักกิน อ่ากินน้ำ กินน้ำมัมมัม อืมกินน้ำมัมมัมก่อน จับแบบนี้จับแบบนี้ลูกเออเก่งตบมือ ตบมือครับตบมือให้วินครับ ว้าวเทด้วยเทเล่นแล้วเทเล่นแล้ว เก่ง เก่ง no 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 มันจะเปื้อนไม่เอาเลยมามาตักกินตักกิน
เอาเด็ดเปียกสิเด็ด
โอ้ยคือว่าแดดก็ได้
ไป
อ้ำ เก่ง เก่ง เอาจับ อืม อ้ำ No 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 ไม่เล่นไม่เล่นครับ ไม่เล่นครับ
ดิไปแล้วนี่
ไม่เล่นครับ โอ้น้องละ มา ลูกค้า มีแต่คนคักๆ เก่งเก่ง
กินน้ำเอาก็เปียก
ข้าวต้ม No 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 อ่ามา เออกินแบบโอ้โอ้โอ้เออยกช้อนให้มันสูงๆลูก
มันไปจับจับปลายพุทธ
อืม มา เก่งตบมือ ตบมือเลยมาวินกินหม่ำๆนะครับ มาวินกินข้าวต้มครับ กินข้าวต้มครับ พูดสิมัมมามมัมมามใครมาม เก่ง เก่ง เก่ง
นี่จะดีนะ
ไปสวนแล้วว่าแต่ใครคนละ จน
ก็ตรงเขาวัดนำหนนะ
โอ้
มีหลายอย่างก็ก็จะไปรับมันแท้ก็จะรับเดี๋ยว
เออ อืม
เจ้า นายเคยบุญมาบอกเดี๋ยวว่านี่ก็ตรง
เออ
นายโยมนี่เข้าวัดนี่เด้อ
อืมเกาะตองยอมยอมบ่
อืม
เก่ง
ก็จะ